หืมหอมมาก
อุ้ยร้อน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 
พี่เดียวหน้า double cheese แซลมอนเคยชิมยัง
ยังมันเป็นเมนูใหม่ของทางร้านเรา
เฮ้ยพี่เดียว แบบนี้ ลองดูไหม โอ้ยน่ากินอ่ะ อืม อร่อยมาก อืม อืมขออีกทีละกัน
ไม่ได้เดี๋ยวประกอบคืนไม่เนียน ทำอะไรไม่รู้จักคิด หยิบมีดมา
อ่ะพี่เดียว ตรงนี้ด้วย นี่ตรงนี้ด้วยยังไม่เนียน เออตรงนั้นแหละ
เป็นไปไม่ได้ไม่มีหรอกค่ะคุณออมการที่จะขโมยของลูกค้ากินแต่เดี่ยวยายบีมไม่มีนิสัยแบบนั้นหรอกค่ะ
แต่อาทิตย์ที่ผ่านมามีลูกค้า complain หลายเจ้าเลยนะ กุ้งแช่น้ำปลา กุ้งก็น้อย สเต็กก็แหว่ง เหมือนมีคนตัดไปกิน
คุณออมคะป้าขอรับประกันด้วยตำแหน่งของป้าถ้าลูกทั้งสองมีพฤติกรรมแบบนั้นป้าจะขอลาออกทันทีเลยค่ะคุณออม
หูยพิซซ่าหน้าใหม่น่าทานจังเลยค่ะคุณพ่อ
ใช่ลูก หอมน่ากินมากเลย
เมนูไก่วิงแซ่บคาเฟ่ที่ลูกค้าสั่งรอสักครู่นะคะ
ได้ค่ะ เอ๊ะ โทษนะคะ
คะ
เหมือนพิซซ่าจะไม่ตรงปกนะคะในรูปมันใหญ่กว่านี้นะคะ
เออ คือ
จริงด้วยลูก ในรูปมันมีแปดชิ้น แต่ของจริงมีแค่เจ็ดชิ้นเองลูก
นั่นน่ะสิคะคุณพ่อ
พี่เดียว พี่เดียว พี่เดียว
มีอะไรบีม
ลูกค้าบอกว่าพิซซ่ามันหดเหลือเจ็ดชิ้นพี่เดียวอบยังไงอะให้พิซซ่ามันหด
เออ มันไม่ได้หด คุณลูกค้าครับ เออ พอดีตอนหั่นเราหั่นพลาดอะครับคุณลูกค้าจากหั่นแปดเป็นหั่นเจ็ดอะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วดูเหมือนชิ้นมันจะไม่เท่ากันด้วยนะคะ
มีอะไรกันเหรอลูก
เออ ผมหั่นพิซซ่าผิดนะครับ จากแปดหั่นเหลือเจ็ด เออ คือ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 
เออคุณลูกค้าคะ เดี๋ยวทางร้านหั่นให้ใหม่นะคะ จะได้ครบแปดชิ้นค่ะ
ไม่ต้องก็ได้ค่ะ ถ้ามันเป็นอย่างที่ร้านอธิบายจริง
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ
ทำให้ลูกค้าใหม่ ฉันมองดูก็รู้แล้วว่ามันเล็กลง ไม่ตรงปกแบบนี้ เสียชื่อร้านฉันหมด ไปทำมาใหม่
ค่ะคุณออม
ครับ
คุณลูกค้าคะ ทางร้านขอประทานโทษนะคะ เดี๋ยวจะทำมาให้ลูกค้าใหม่ค่ะ
ๆ ค่ะ
โอ้ร้อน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 
พี่เดียวคราวนี้หั่นให้ได้แปดนะเดี๋ยวจะผิดสังเกตอีก
ไม่เอาแล้วบีม เดี๋ยวพลาดมาพวกเราก็ตกงานหรอก
นี่พวกหนูไม่ได้ตกงานกันแค่สองคนนะแม่ก็ตกด้วย
เอ้า เกี่ยวอะไรกับแม่ล่ะครับ
ก็แม่เอาตำแหน่งของแม่ค้ำประกันพวกหนูไว้นะสิว่าลูกๆของแม่ไม่มีทางกินของลูกค้าเด็ดขาด เอาพิซซ่าไปเสิร์ฟลูกค้า
ค่ะแม่
กล้องวงจรปิดในครัวเสียค่ะ ทางเดินเหรอคะ ทางเดิน ใช้ได้ค่ะ ค่ะค่ะ รีบเข้ามานะคะ แอบกินของลูกค้าเหรอเนี่ย
ไก่เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวหนูเอามาเสิร์ฟ
ได้ค่ะ พิซซ่าค่ะคุณพ่อ
เอาเลยลูก อืมอร่อยมากเลยลูก
เดี๋ยวน่องไก่หมดแล้วนะพรุ่งนี้สั่งมาเพิ่มด้วยห้าโล
ครับแม่
พี่เดียวเดินยังไงเนี่ยไม่ดูตามาตาเรือ
แกนั่นแหละเดินมาชนฉัน
มีอะไรกัน ไก่ของลูกค้า มีอยู่แค่นี้ด้วย
ทำไงดีอะแม่
ออกไปซื้อก่อนไหมแม่
ไม่ต้องไม่ต้อง เอาไปเสิร์ฟลูกค้าเร็ว
แต่ว่า
ไม่เป็นไรแม่รับผิดชอบเอง
ครับครับครับ
ของตกพื้นเอาไปให้ลูกค้ากินได้ยังไง
หืม ไก่น่ากินจังเลยค่ะคุณพ่อ
อืมหอมด้วยลูก
อย่ากิน มันกินไม่ได้นะคะคุณลูกค้า
คุณออม
อ้าว ทำไมกินไม่ได้ล่ะลูก
ของมันตกพื้นแล้วค่ะ ของตกพื้นแล้วยังเอามาให้ลูกค้าทานอีก ดีนะว่าฉันเห็นในกล้องวงจรปิด
พี่เดียวไหนบอกว่าถอดปลั๊กแล้วไง
พี่ถอดแต่กล้องในครัว
เออคุณออมคะ
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องขอโทษ เอาเวลาที่จะอธิบายไปเก็บของ ออกจากร้านฉันเดี๋ยวนี้ ไป หรือจะให้แจ้งตำรวจ
ไม่ค่ะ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 
คุณแม่รอลูกด้วยนะแม่
คุณลูกค้าคะ ออมต้องขอประทานโทษนะคะ ถ้าลูกค้ามีความประสงค์จะเอาเรื่องทางร้าน ออมก็เข้าใจค่ะ
ลุงไม่เอาเรื่องหนูหรอกลูก พวกเราต้องขอขอบใจหนูตั้งหากล่ะ ที่เห็นความสำคัญของลูกค้ามากกว่าผลประโยชน์ของร้าน
ขอบคุณค่ะคุณลูกค้า ขอบคุณค่ะ คุณพ่อทานเยอะๆนะคะ เจ้านี้อร่อยอร่อยค่ะคุณพ่อ
โอ้ยขอบใจจ้า
ทานปลาด้วยนะครับเดี๋ยวผมตักให้
แหม ประจบพ่อแบบนี้จะเอาอะไรอีกล่ะ
ประจบอะไรกันคะ วาระคุณพ่อต่างหาก อยากให้คุณพ่อได้ทานของอร่อย
ใช่ครับ คุณพ่อต้องทานเยอะๆนะครับ ร่างกายจะได้แข็งแรง
พอพอพอไม่ต้องเลยพวกแกจะเอาอะไรว่ามาเลยดีกว่า
เออคุณพ่อคะ พอดีว่าพ่อของเพื่อนวาเขาอยากได้ที่ดินไปปลูกบ้านพักตากอากาศ เขาก็เลยมาถามว่าเราจะขายที่ดินที่เขาใหญ่ไหม
ใช่ครับคุณพ่อ แล้วอีกอย่างผมกับวาจะได้เอาเงินไปลงทุนเปิดร้านอาหารด้วยไงครับ
เฮ้ย เอาไว้ก่อนแล้วกันที่ตรงนั้นพ่อยังไม่อยากขาย แล้วเงินทองเราก็มีเยอะแยะ ถ้าแกอยากทำงานจริงๆมาทำงานที่บริษัทเราก็ได้
ฉันจะเอาเงินไปเที่ยวรอบโลก แล้วก็ช้อปปิ้งให้สะใจต่างหาก แหมคุณพ่อคะ วากับพี่เดี่ยวไม่อยากได้ชื่อเป็นเด็กเส้นของคุณพ่อนี่คะ พวกเราอยากออกไปหาประสบการณ์ข้างนอกกันก่อน
ฉันก็อยากมีรถหรูๆไว้ขับอวดสาวๆเหมือนกันนะ ใช่ครับคุณพ่อ พอเก่งแล้วเราก็ค่อยไปทำที่บริษัทของคุณพ่อ คนอื่นจะได้ว่าเราไม่ได้ไงครับ เอ่อ คุณพ่อ ผมจะได้เอาเงินไปใช้หนี้ด้วย คุณพ่อก็รู้ว่าร้านกาแฟที่ผมลงทุนกับเพื่อนยังขาดทุนอยู่เลยนะครับคุณพ่อ
คุณพ่อ คุณพ่อจะไปไหนคะ
คุณพ่อ เอ้า คุณพ่อ คุณพ่อเป็นอะไรครับ คุณพ่อ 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 คุณหมอครับ คุณพ่อเป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าตามที่หมอวินิจฉัย ไม่น่าเกินสองชั่วโมงค่ะ
คุณพ่อ คุณพ่อครับ คุณพ่อ
สองชั่วโมงนี้พวกคุณก็ใช้เวลาอยู่กับคุณท่านให้คุ้มที่สุด
ขออนุญาตค่ะ
คุณเดียว คุณท่านเป็นไงบ้างครับ
ลุงทนาย คุณพ่อน่าจะไม่รอดครับ
คุณท่าน ไม่นะ
แล้วทำไมไม่พาไปหาหมอล่ะครับ
ลุงทนาย หนูกลัวว่ารถจะติด ก็เลยเชิญคุณหมอมารักษาที่นี่ค่ะ
แต่เครื่องไม้เครื่องมือที่โรงพยาบาลเขาพร้อมกว่านะครับ
นี่ลุง ลุงดูถูกความสามารถของฉันเหรอ ถ้าฉันไม่แน่จริง ฉันไม่รักษาคนไข้มาเป็นร้อยๆคนหรอก
ผมยังไม่ได้ว่าอะไรคุณนะครับคุณหมอ
นี่ขนาดยังไม่ว่านะ ยังกล่าวหาฉันขนาดนี้
ขอโทษครับ คุณหมอ
แม่ ถ้าคนเป็นลมแล้วปากค่อยๆค้ำ หน้าค่อยๆเขียว สันนิษฐานว่าเป็นอะไรได้บ้าง โดนพิษ
ลุงทนาย ลุงได้เอาพินัยกรรมมาหรือเปล่า
คุณเดียว แต่คุณท่านยังไม่เสียเลยนะครับ
เออ ผมแค่ถามดูเฉยๆครับ
ขออนุญาตนะคะ หนูขอตรวจชีพจรของคุณท่านหน่อยนะคะ
เธอจะตรวจทำไม เธอเป็นหมอเหรอ
พอดีที่บ้านหนูเป็นแพทย์แผนโบราณมาหลายรุ่นแล้วค่ะ ขอหนูตรวจชีพจรของคุณท่านหน่อยนะคะ
ไม่ได้ แกเป็นแค่แม่บ้าน อย่าเอามือสกปรกของแกมาแตะเนื้อต้องตัวคุณพ่อฉัน
ใช่ ขนาดคุณหมอท่านยังรักษาไม่ได้ แล้วแกจะมาจับชีพจรเพื่ออะไร
คุณเดี่ยว คุณวา เวลาของคุณท่านเหลือน้อยลงไปทุกทีแล้วนะคะ ถึงคุณท่านจะไม่ใช่พ่อแท้ๆของหนู แต่คุณท่านก็มีพระคุณกับหนู หนูขอร้องนะคะ
ก็บอกว่าไม่ไง
คุณเดียวครับ ลองให้หนูฟ้าเขาตรวจคุณท่านดูนะครับ
ลุง เป็นแค่ทนาย อย่าทำงานเกินหน้าที่ เดี๋ยวจะตกงาน
ลุงทนาย คุณท่านแย่แล้ว
คุณวา หน้าที่ของผมคือปกป้องผลประโยชน์ของคุณท่าน ถ้ามีวิธีที่ทำให้คุณท่านหาย ผมก็จะทำ ยกเว้นซะแต่ว่า พวกคุณ ไม่อยากให้คุณท่านหาย
เส้นชีพจรหลักมีปัญหาเลือดลมไหลเวียนไม่สะดวกเหมือนคนถูกพิษ
โดนพิษ
เออ อย่ามาพูดพล่อยๆนะพิษเพิดอะไรกัน
เธอออกไปดีกว่า มาทางไหนกลับไปทางนั้นเลย
ลุงทนายคะยังมีทางรักษาค่ะแต่ต้องรีบเพราะเวลาเหลือน้อยลงไปทุกทีแล้ว
งั้นหนูก็รักษาเลยลูก เดี๋ยวลุงรับผิดชอบเอง
หนูขอเวลาสิบนาทีเตรียมว่านลังจืด แล้วสมุนไพรอีกสองสามชนิดเดี๋ยวมาค่ะ
ได้ลูก
อีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็น่าจะรู้สึกตัวแล้วค่ะ
ดีแล้วลูก คุณท่านจะได้ปลอดภัย
ว้าเป็นอะไร
มือ มือคุณพ่อ มือ
ฟ้า ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ
เพราะแกแหละที่ให้คุณพ่อฉันเป็นหนูลองยาแล้วดูสิทำไมคุณพ่อฉันถึงเป็นแบบนี้
หนูฟ้า
ตอนนี้พิษกระจายไปทั่วร่างกาย ต้องฝังเข็มต้องฝังเข็มสกัดพิษ
พี่เดียวหน้าคุณพ่อดีขึ้นจริงๆด้วยอ่ะคุณพ่อจะหายไหม
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ต้องแล้ว เสียเวลาเปล่าๆ
ปล่อยนะ
เอาเวลาที่เธอรักษาไปจองวัดให้คุณพ่อฉันดีกว่า
จะจองวัดเหรอ พ่อแกตูเย่หรือไง
คุณท่าน
คุณพ่อ
แกจำได้เลยเหรอว่าฉันเป็นพ่อของแก ฉันเจอซองยาที่ทิ้งอยู่ในถังขยะหน้าห้องแก แต่ฉันไม่คิดว่าแกจะเนรคุณทำกับฉันแบบนี้
ขอโทษครับคุณพ่อ
ลูกทนายช่วยเรียกตำรวจให้หน่อยเร็ว
ได้ได้
หนูฟ้า ฉันขอยกมรดกทั้งหมดของฉัน ให้กับหนูนะ
เออคุณท่าน
ได้ไหมคุณทนาย
ได้ครับคุณท่าน
งั้นก็ร่างพินัยกรรมใหม่ให้เสร็จภายในพรุ่งนี้นะ
ได้ครับคุณท่าน
ขอบคุณค่ะคุณท่านขอบคุณค่ะ
ดีใจด้วยนะลูก
โอฮะโอฮะโอฮะโอ โอฮะโอฮะโอฮะโอ ชลบุรีเขามีหมูแดงอะแดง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 สีสะเกตก็มีหอมแดงอะแดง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 ฮิปโปน่ารักทั้งคู่ ลูกฮิปโปน่ารักทั้งคู่ โดยเฉพาะตัวหนูหนูชื่อหอมแดงอะแดง